ถ้าอยากเริ่มทำคอร์สออนไลน์ค่ะครูนิดหน่อยแต่แบบงบน้อยนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะควรไปที่ตรงไหนดีคะ
แนะนำหนังสือเหมือนกันนิดหน่อยมีหนังสือที่จริงๆไม่ค่อยได้โปรโมทเลยหนังสืออันนี้เป็นหนังสือสร้างคอร์สออนไลน์เงินล้านเป็นหนังสือเลยนะเล่มนี้ 3,900 บางคนบอกโหหนังสือครูราคาสูงจังเพราะมันเป็นวิดีโอในนี้ด้วยมันเป็นคอร์สอ่ะมันเป็นคอร์สที่มาในฉบับย่อก็คือมีหนังสือด้วยและมี checklist มีตัวอย่างให้คุณเห็นภาพสอนจิ้มเลยว่าคุณทำยังไงสแกน QR code แล้วดูได้เลยถ้าใครบอกครูมีงบน้อยกว่านี้ไหมจริงๆอันนี้มีเป็นอีบุ๊กด้วยอีบุ๊กราคา 1,900 เท่านั้นเองมีวิดีโอได้ทุกอย่างเหมือนกันแต่นี่ถ้าใครแบบอยากได้เล่มจริงเพราะอยากเอาไปตั้งเป็น prop หนังสือนิดหน่อยตั้งใจให้วางอยู่ในบ้านก็สวยทุกมุมเป็น prop ถ่ายคลิปได้ด้วยที่มากกว่าความรู้ในนี้ก็คือมันมีคุณค่าในตัวมันเองด้วยนะคะถ้าใครสนใจก็ทักมาได้ที่ LINE แอดครูนิดหน่อยนะ @krunizznoi แล้วก็เล่มนี้เรียนกันได้ตลอดชีพคัมภีร์ในนี้ยังเป็นแก่นใช้ได้ตลอดชีวิตสำหรับคอร์สออนไลน์มีแม้กระทั่งว่าคอร์สไหนขายดีคอร์สอัปเดตดูได้ที่ไหนลิงก์ของนิดหน่อยสามารถที่จะอัปเดตได้ตลอดไปดูในเล่มนี้เลย